ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ทำอะไรกันอยู่ วันนี้หน้าตาผมอาจจะเต็มอิ่มหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ากินเยอะมากๆนะฮะ แล้วก็คือกินข้าวเยอะ
กินข้าวยัง
แต่งใต้ตาให้หน่อยดิ
อืม
แต่งใต้ตาให้หน่อย make up make up
You
ยาก
you need it?
เอาแค่ใต้ตาพอนะใต้ตาโอเคเขาเข้าใจแล้วนะครับเพราะว่าผมช่วงนี้ผมไม่ได้แต่งหน้านะครับ
Okay.
ไม่ได้แต่งหน้าทำผมนะครับ เพราะว่า แพ้นู่นแพ้นี่ไอที่แบบว่า make up มันเยอะเนี่ยเอาแค่ใต้ตาพอ วันนี้สินค้าที่เรามาแนะนำให้เพื่อนรู้จักเนี่ยหลายหลายเอาต่อกันครับผม คือผมจะบอกให้ว่า คือหลายคนรู้จักกันอยู่แล้ว ยี่ห้อนี่คือไม่ต้องพูดถึงมั่นใจได้แน่นอน แล้วก็ทุกคนรู้จักและเคยใช้กันหลายหลายอย่างอยู่แล้วนะวันนี้ผมมาขายถึง 14 ตะกร้าเลย 14 อย่างเลยนะครับ
เก่งจังจำได้ด้วย
อะไรนะจำได้อยู่แล้วพี่ผมนี่
Good. Oh, sorry, sorry, sorry. Okay, good.
14 สินค้าเลยวันนี้ที่เรามาแนะนำกันนะครับผม เบคขอเพลงคอหน่อยดิ เงียบกริบเลย
찰리
อย่า
바세린
From my mouth เลย อันนี้คือดีมาก ตัวนี้คือเป็นลิปมันที่ว่าทีมงานเรานะครับ ลองไปทา บอกว่าตอนแรกเมื่อคืนเนี่ยปากยังเป็นขุยอยู่เลยครับ ตอนนี้คืออ้าวทีมงานเรา
อ๋อ
ไม่ที่เมื่อวานบอกปากยังเป็นขุยอยู่เลย
อ๋อ
ใช้สีอะไรไป
ตัวนี้เลยค่ะสีเขียว
ใช้แล้วเป็นยังไงน้องอ้อม
ตื่นมาแล้วดูแบบปากอิ่มแล้วก็แบบขุยมันเริ่มหาย
ใช่เหรอไปสักปากมาหรือเปล่า
ชุ่มชื้น ไม่จริงๆ
เอาเป็นว่า
ผลลัพธ์
ลิปมันนี่คือตะกร้าที่เท่าไหร่
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ปักตะกร้าอยู่นะเดี๋ยวนะปักอยู่ปะ
คือผมจะบอกให้ว่าวันนี้ตะกร้าเราเยอะนะครับผมตะกร้าที่10นะครับใครที่แบบว่าอยากใช้ลิปมัน
ลิปมันอยู่ตะกร้าที่10นะ
ตัวนี้คือดีเลยตัวนี้มีเปลี่ยนสีนิดๆด้วยนะ
เซรั่มลิปนะคะ
ตัวนี้เป็นอะไรนะพี่โอ้
เป็นเซรั่มด้วยนะ
ไม่แพงไม่แพง
189 บาทเท่านั้นนะคะตอนนี้
ซื้อยังไงให้ส่งฟรีได้บ้างอ่ะ
เกิน200 ส่งฟรีหมด
อันนี้เป็นลิปมันที่เป็น
เกิน
Deep Moisturizer Repair and Serum นะคะใช้แล้ว อ่ะพูดก่อนกัน
200 ไม่อยากรู้ใครเคยใช้บ้างผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่ผมใช้
พี่เจใช้
แต่ก่อนอะที่ผมใช้ประจำบ่อยมากเลยคือตัวนี้ไหนสาวๆบอกหน่อยสาวๆเคยได้ใช้ก็เพราะสาวใช้นั่นแหละ
หอมหอมหอมมาก อ่ะ
You know?
เฮ้ย
I don't know
จริงๆ I like Vaseline. You know, every day me body Vaseline, Vaseline, Vaseline.
I know I เห็นอยู่ปลุกวัสลีนนะครับซึ่งผมจะบอกให้ว่าต้องบอกกันว่าผมขอมาดูก่อนอันนี้พอดีผมใช้บ่อยสุดจริงคือวัสลีนเนี่ยถ้าแต่ก่อนเนี่ยเรา
เขาถามว่าใครเตะค้างมันไหมครับ
เนี่ยเตะคางแต่หลบได้นะฮะแต่นี่โดนผมเล่าประวัติคางผมก่อนแล้วกัน
เอา ของก่อน
คือตรงนี้มันแตกเข้าไปถึงเห็นกระดูกเลย
아
แล้วก็อันนี้ก็แตกแล้วก็มันแตกอยู่3จุดนะครับเนื่องจากว่าวันนั้นผมจะบอกให้ว่าเบื้องหลัง MV ผมเนี่ยถ้าใครเห็นนะโคตรเถื่อนเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้ลงนะผมจะบอกให้ว่า ฉากแรกที่ผมถ่าย MV เลยนะครับ
아, I know, I know.
เป็นฉากที่ห้อยบนต้นไม้และฉากนั้นนะคือฉากแรกเลยก็คือโต้ฟาดครั้งแรกนะครับผมหัวแตกก่อนนะครับแล้วก็ฟาดครั้งที่2คางแตกนะครับเลือดเนี่ยอาบหน้าหมดเลยนะครับแต่ว่าก็คือถ่ายกันต่อถึงเช้านะ อ่ะยูมีอะไรอยากพูดคุยกับคนดูไหม
근데 이거 연고를 바르라고 했는데도 바르지도 않고 말도 안 들어요.
กามินบอกว่าบอกให้ทายาพี่แน็กก็ไม่ยอมทา
ไม่ทาเขาบอกมาตั้งแต่เดือนมกราแล้วบอกมาตั้งแต่เดือนมกราให้ทายาแล้วแต่ผมยังไม่ได้ทาสักแอะเลย
1월부 터 말했는데도 아직
예.
ชอบตอนนั้นคือปกติเนี่ยเราไม่สาวเป็นห่วงไงพอคางแตกปุ๊บสาวเป็นห่วงชอบเลยก็คือไม่ทงไม่ทายาไม่อะไรทั้งสิ้นเลยมีอะไรเกิดขึ้นเหรอ อ๋อ ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ได้อยู่ต่อก็คือว่ามา วันนี้ผมมาย้ำอีกทีใครที่เคยใช้บอกหน่อยผมชอบตัวนี้ผมชอบตัวนี้
หอมหอมมาก
หอมหอมแล้วก็คือใช้แล้วผมหอมจริงทั้งตัวนี้และตัวครีมนวดน่ะมาตอบมาวันนี้สิ่งที่เราจะทำนะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นแนวพ่อค้าหน่อยแล้วกันพ่อค้ากับแม่ค้าขายของไลฟ์สดเพราะว่าวันนี้เรามีของมาหลายตะกร้ามากเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ
ใช่หอมติดผมเลย
หลายสินค้าวันนี้ของวัสลีนเพื่อนๆมั่นใจได้แน่นอนนะฮะว่าของเขาใช้แล้วคือปลอดภัยดีหลายๆคนใช้อยู่
음.
ไอ้ผมชอบเพื่อนๆหลังจากนี้ผมอาจจะไม่ได้แต่งหน้าแล้วนะผมขอแต่งตัวอย่างเดียวนะครับเพราะว่า น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้เลยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มี
ไม่มี
วันนี้เราไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะ แต่เรามีแชมพูที่หอมอร่อย
컨디셔너, 샴푸.
คือใช้แชมพูเสร็จใช้ครีมนวดต่อผมนุ่มเลย
샴푸, 컨디셔너.
เอาเป็นว่าวันนี้ใครที่อยากซื้อสินค้าตัวไหนชอบตัวไหนก็ลองกดเข้าไปในตะกร้าดูเนาะแล้วก็กดดู
ตะกร้าเราเยอะมาก
트리트 먼트
ตัวนี้ดีนะคือผมหอมมากๆอ่ะ
ตัวแชมพู
แพ็คคู่สุดคุ้มเลยแชมพู
ตัวแชมพูกับ conditioner ตัวนี้เป็นแพ็คคู่1แถม1นะคะ200กว่าบาทเอง
ใครเคยใช้บ้างช่วยพิมพ์มาหน่อยว่าหอม
ได้ขวดใหญ่200กว่าบาท219บาทได้ขวดใหญ่2ขวด
เอามีน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่ด้วย
เพื่อนๆบอกว่าหอมมากๆ
เฮ้ยแป๊บนึงน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่ไหนวะเนี่ยวันนี้ขายยังไม่รู้เลย
ไม่มี
อ่ะเขาบอกตะกร้า 15อ้าว
ไม่มีไม่มี เอ้ยมีแต่95จริงเหรอ
เฮ้ยตะกร้า15น้ำยาปรับผ้านุ่มเว้ย
มีคอมฟอร์ตด้วยนะ
헐.
16เป็นบรีด
เป็นแบรนด์เดียวกันเป็นแบรนด์ของวัสลีน
อ๋อ
เป็นเจ้าของเป็นในเครือเดียวกันนะ
เขาฝากไว้ฝากไว้
อ่ะแล้วไม่บอกผมว่ามีฝากไว้ด้วยพี่เมื่อกี้ผมบอกก็ต้องบอกเลยเดี๋ยวว่ามีอยู่ผมจะได้ไม่งง
ได้ก็เป็นเพื่อนไปกดได้เลยค่ะ
เอาเป็นว่าใครสระผมเสร็จก็ ซักผ้าต่อ
샴푸 หอมมาก
หอมมากหอม
이 건 린
ยูนิเวอร์
จริงๆ
스.
อันนี้ผมไม่ต้องดมผมรู้อยู่แล้วเพราะ
หอมมาก
컨디 셔너, 컨디셔너.
ว่า
เอ้ยอะไรหอมคะ
잠 깐 만, 잠깐만, 잠깐만. 뺐는 ทุกคน 저 설렜 어요, 방금.
แป๊บหนึ่งจัก
설 렜다.
มัน
แบบใจเต้นนะ
ใจเต้นตุบตับตุบตับ
ใจเต้นนะคะ
ผม
Again, again.
หอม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  คือหอมจริงหอมจริง
อะไรหอมคะ
ไอ้คือนี่สระใช้ในสระผมด้วยนะ
음,
คือผมไม่รู้อันนี้ไม่ต้องยืนยันอันนี้ผมมั่นใจว่าหลายคนเคยใช้ก็เอาเป็นว่าใครแชมพูที่ใช้อยู่แล้วหมดไอตัวเนี้ยที่ใครใช้อยู่แล้วหมดก็ซื้อในไลฟ์นี้ได้เลย
หอม
ปกติ
กดสั่งได้เลย
398ลดเหลือ219 บาทได้2ขวด
วันนี้คือไม่ต้องออกไปซื้อที่ห้างซื้อกดซื้อที่นี่ได้เลยสำหรับใครที่แชมพูหมดพอดีมาต่อมาเป็นตัวนี้นี่ผมต้องให้คุณเจบอกเลย ดีอย่างไรบ้าง
린스도 물 타입 아니고 막 그 약간 싼 그런 거 아니고 진짜 진득 하 고 좋습니 다.
อ่า บอก เขายังสนุกกับการขาย conditioner อยู่เลยอะ
ตัว conditioner นะคะครีมนวดเนี่ยก็เนื้อเข้มข้นมากนะคะ ไม่ได้แบบเหลวเปลวอะไรเลย เข้มข้น
เหลวเป๋ว
เร็วเปลว
มากๆ
หอม
หอม
หอมอยู่แล้วอันนี้คือมั่นใจในเรื่องความหอมเลยไม่ต้องห่วงเลย <laughs> ขายไม่ถูกเลยวันนี้แม่งเยอะจริง
เพื่อนๆไปกด น้องๆไปกดคูปองด้วย นะ
You know?
I don't know
Body serum, body lotion.
ใช่
Body serum and body lotion.
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ขายดีมากแล้วก็ใช้ดีมากไม่เหนียวเหนอะหนะ
ใครเคยใช้บ้างผมขอพูดว่าผมยกอะไรมาเผื่อมีสาวๆที่เคยแบบว่าเคยใช้เคยอะไร
เมื่อคืนไปใช้ยัง
นี่อันนี้หอม
ใช่แล้ว
สูตรเข้มข้น
หอมเป็น
คือเอาเป็นว่าวันนี้ใครเคยใช้อะไรประจำอยู่ที่วันนี้เรามีสินค้าให้ดูแล้วมันดันหมดพอดีหรือเพื่อนๆเนี่ยอยากเอาไปซื้อไปตุนไว้ใช้อยู่แล้วก็กดที่ตะกร้ากันได้นะครับผม ไม่แจ้งไม่ต้องตกใจนะครับผมไม่แจ้งตอนนี้นะครับ TikTok อาจจะไม่ได้แจ้งนะครับ
อันนี้หลายคนจะคุ้นเคยดีเป็น hand cream นะคะ ใครที่แบบ ใช้งานมือบ่อยๆ มือหยาบมืออะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ย
มือหยาบก็ต้องเอามือพี่ปู คือ
พี่ปุยไหน ไม่รู้
hand cream ตัวนี้ใครที่ว่าแบบว่ารู้สึกว่า
มือใช
พกพาได้ติดกระเป๋าผู้หญิงคนไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากมือนุ่มลื่นคือเราทาทุกวันนะยังไงก็ดีกว่าไม่ทาอยู่แล้วยิ่งถ้ามือแตกร้าวกร้าน
่ ใช่ใช่ หลังมือสวยด้วยนะคะ
เราก็ทาได้เลยมันก็จะดูเนียนขึ้นแล้วก็หอมด้วยนะฮะ
ตะกร้าไหน
hand cream ตัวนี้ใครเคยใช้อยู่บ้างถามแม่งทุกตัวเนี่ยก็คือว่าใครเคยใช้ก็กดได้ใครกำลังหมด
ตอนนี้อยู่ที่ราคา128 บาทนะคะ
ย้ำหน่อยคือผมไม่รู้จะอ่านไง
ของพี่เปิ้ลได้128 บาทเอง hand cream ตัวเนี้ยของวัสลีน
ผมขอข้ามแป๊บนึงพี่คือด้วย
ของอ้อมได้78
ของกูได้
ฮะ
โอ้ย
เหมือนกัน
ทำไมอ้อมได้ 78 อ่ะ
เฮ้ยของอ้อมขิงอะอ้อมได้78ด้วยอะ
จริงเหรอ
ทีมงาน
นี่เลยค่ะ
รีบกดนะ flash sale แล้วทุกคน
มันแล้วแต่ตะกร้า
รีบกดเลยค่ะ
ใช่ใช่
ใครเนาะคูปองเนาะ
ทีมงานซื้อกันเองทีมงานซื้อกันเองแล้วตอนนี้
เฮ้ยของอ้อม 78จริงด้วยอ่ะ
ขอบอกก่อน เจ๊ฟังผมก่อน โอ้โห
กำลังตกใจราคา
รีบกดราคา
พูดนี่
รีบกดอยู่มันถูกมันถูก
เจ๊ก็อยากได้บ้างอ่ะ
คือผมจะบอกให้ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมจะบอกว่าในครอบครัวมันผมมีคนใช้จริงๆคือเราจะเห็นมันตั้งอยู่ทั่วๆบ้านอ่ะซึ่งบางคนก็จะพกใส่กระเป๋าแล้วก็แบบเอามาใช้ผมไม่ต้อง
อืม
อ่า
มองอะไรผมกล้ายืนยันว่ามีคนใช้จริงและเพื่อนๆลองบอกดูว่าใช้แล้วมันช่วยจริงๆไหมมันดีใน
จริง อันนี้ขนาดพกพาด้วยนะ
hand cream อ่ะ ใครมือด้านมืออะไรลองบอกมาว่าคุณใช้จริงอันนี้ไม่ได้ผู้หญิงใช้ได้อย่างเดียวผู้ชายก็ใช้ได้ด้วยนะครับ
ใช้ได้หมดค่ะ
ดีจริงเนี่ยใช้แล้วใช้อยู่ดี คือจะบอกให้ว่ามันใช้ได้ใช้ง่ายแล้วดีแล้วก็หอมด้วย
พกพาสะดวกด้วย
แหม นี่ถ้าเขาอยู่นี่ผมจับคามือไปแล้วเนี่ย
มันได้2ขวดใช่ไหม
หืม
ใช่ไหมจะได้บอกเพื่อนๆเขามาได้สองขวดใช่ไหม
ตะกร้าที่เท่าไหร่อันนี้
หรอขวด
ดูรูปเอา
ตะกร้าที่ 8ค่ะ
ตะกร้าที่ 8 ที่บ้านใช้อยู่ใช้ดีจริง ขอบพระคุณทุกคนที่เคยใช้สินค้าวันนี้คือสบายใจได้
สองขวดปะ
14 สินค้าขออนุญาตฝึกเป็นพ่อค้าหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเป็นพ่อค้าประจำแล้ว
พี่เบลได้
เราจะมีช่วงทำงานเป็นพ่อคงพ่อค้าแล้วก็มีช่วงที่ว่าคุยพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆวันนี้ก็มีความสุขมากเลยนะ วันนี้เอา
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ